ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องร้านเชตวัน พระเครื่องที่ควรบูชา อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมตั้งใจก็จะนำพระเครื่องที่เก็บสะสมไว้เนี่ยออกให้ผู้ที่สนใจในเช่าบูชา วันนี้พบกับหลวงปู่ทวดวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ก่อนจะพูดถึงพระเครื่อง ขอพูดถึงพระธรรมคำสอนของพระพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อตีตัง นานวคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงแต่สิ่งที่ล่วงมาแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ครับ สำหรับหลวงปู่ทวด วัดประสาทบุญญาวาสนะครับ มีประวัติการสร้างดังนี้นะครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยครับ ก็เกิดเพลิงไหม้ ทีนี้เนี่ยอาจารย์ทิมเนี่ยวัด วัดช้างให้นะครับ ก็มีนิมิตหลวงปู่ทวดเนี่ยบอกให้ท่านเนี่ยไปช่วยบูรณะวัดปราสาท ก็ท่านก็ได้รวบรวมมวลสาร เอ่อที่เหลือจาก การสร้างหลวงปู่ทวดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับนำไปสร้างหลวงปู่ทวด เอ่อเนื้อผงนะครับที่วัดปราสาทบุญญาวาส ก็ มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ก็เป็นเวลา สามวัน สามคืน โดยมีพระกิจิเนี่ยที่ร่วมปลุกเสกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับ เอ่อพระดังๆ ที่พอจะยกตัวอย่างก็อาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี หลวงพ่อกีวัดหูช้าง หลวงปู่นาควัดระฆัง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม หลวงพ่อเพวัดพิกุลทอง หลวงพ่อทบวัดเขาชนแดน หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิง หลวงปู่ดูวัดสแก หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน หลวงปู่เขียววัดหลงมน หลวงพ่อดิษวัดปากสะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ พระเครื่อง ที่วัดปราสาทสร้างนะครับ ก็มีด้วยกันหลายพิมพ์หลายรุ่นนะครับ แต่ทีนี้จะขอพูดถึงเฉพาะหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะมีหลักๆก็จะมีเนื้อสีขาว เนื้อสีออกดำ เนื้อสีออกเทา ซึ่งเป็นที่นิยมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังพอหาได้ราคาไม่แพงมากนะครับ องค์ที่เห็นอยู่ในในคลิปนะครับ ก็เป็นเนื้อออกเทานะครับ ผิวเนี่ยแห้งสนิทนะครับ อ่า แล้วก็ที่ด้าน เข่าขวาของหลวงปู่ทวดนะครับ ก็จะมี ผงก้อนสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ก็เป็นส่วนผสม อยู่นะครับ ก็ท่านเจ้าอาวาสวัดประสาทบุญญาวาสเนี่ยก็นำ เอ่อ ผงสมเด็จนะครับของสมเด็จโตนะครับนำมาผสมกับ ผงว่านของอาจารย์ทิมนะครับ ก็ได้ทั้ง ผงว่านของหลวงปู่ทวด แล้วก็ได้ทั้งผงพุทธคุณของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ทูอินวัน สอง สองพุทธคุณในหนึ่งองค์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เช่นเคยนะครับ เอ่อ ใส่ราคาไว้ ใต้คลิปนะครับ ผมก็รับประกันความพึงพอใจเช่าบูชาไปแล้วเนี่ยก็ หาก ไม่ ไม่ประสงค์ที่จะเช่าต่อหรือว่าคิดว่าพระเก๊ก็ยินดีรับคืนนะครับ ก็ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม